ออมเพิ่ง home tour ไปให้พี่หลิงเองล่าสุด ไม่ล่าสุดสร้างให้แล้ว
อ๋อ จริงเออจริงก็มี เรื่อยๆแหละเนาะก็จะมีวิดีโอคอลบ้างแล้วก็มีคุยสมมติแบบน้องออมไปเจออะไรที่แบบไม่โอเคอะไรเงี้ยก็โทรมาเล่าให้ฟัง
อืม
จากวันที่ไม่มีแม้แต่เบอร์โทร จนถึงวันที่กลายเป็นคนแรก ที่อีกฝ่ายนึกถึงเมื่อมีอะไรในใจ ความสัมพันธ์ของพี่หลิงและน้องออม เติบโตขึ้นอย่างเงียบๆแต่งดงาม ราวกับต้นไม้ที่ไม่จำเป็นต้องมีเสียงฝน ก็ผลิใบให้เราเห็นว่ามันกำลังงอกงามอยู่จริงๆ พี่หลิงพูดกับพิธีกรด้วยน้ำเสียงธรรมดา แต่ความหมายกลับลึกซึ้งเหลือเกิน ก็มีเรื่อยๆวิดีโอคอลบ้าง ประโยคสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความคุ้นเคยในระดับ ที่ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงาน หรือคนรู้จักทั่วไปอีกต่อไป มันคือความใกล้ชิดแบบคนที่เปิดพื้นที่หัวใจให้กัน คนที่ยินดีจะรับฟังแม้ในวันที่อีกฝ่ายไม่มีแม้คำจะพูด มีเพียงเสียงร้องไห้เสียงกรี๊ด เสียงเล่าแบบหลุดโลก แต่เขาก็ยังอยากฟัง น้องออมเองก็ไม่ได้ปิดบังความรู้สึกเลย เธอยอมรับว่าตัวเองโทรไปร้องไห้ ไปกรี๊ด กลายร่างใส่พี่หลิง ที่เหมือนเด็กขออ้อมกอด
ลิงลิงอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะก็คือมีโทรไปร้องไห้เหรอคะ
โอ้ยตอนนั้น ทำไมกรี๊ดทำไมกลายร่างใสอะไรอย่างเงี้ยคือเมากันตลอดเวลา
พูดกันได้ทุกอย่างทุกเรื่องเลยไหมคะ
เรื่องเลย
เป็นตัวของตัวเองได้สุดๆเลยใช่ไหม
สุด
มันคือพฤติกรรมของคนที่ไว้ใจกันอย่างลึกซึ้ง คนที่ไม่ต้องสร้างภาพไม่ต้องรักษามาตรใดๆ เพราะรู้อยู่เต็มหัวใจว่าอีกฝ่ายจะไม่ตัดสิน จะไม่หนีไปไหนและจะอยู่ตรงนั้นเสมอ พวกเขาไม่ได้แค่คุยกันทุกเรื่อง แต่พวกเขากำลังแบ่งปันทุกอย่างในชีวิต ไม่ใช่เพราะต้องทำแต่เพราะอยากให้กันรู้ จากวันที่ไม่รู้จักกันดีนัก วันนี้พี่หลิงกลายเป็นที่พักใจของน้องออม และน้องออมก็กลายเป็นโลกใบเล็กๆใบหนึ่ง ที่พี่หลิงคงเผลอคิดถึงทุกครั้งที่ว่าง มันอาจยังไม่ต้องใช้คำว่า แฟน แต่ทุกการกระทำทุกการโทรหา ทุกการฟังกัน ในวันที่ใจไม่โอเค มันคือความรักรูปแบบหนึ่ง ที่ลึกซึ้งและจริงใจไม่แพ้ใครเลย